ตอนนี้ไม่มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อ My Patnita ค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของไมค์กันนะ สวัสดีค่ะทุกคน มายเลิฟเองนะคะ คลิปนี้นะคะไมค์ก็จะพาเพื่อนๆไป vlog กับไมค์กันนั่นเอง ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เนี่ยไมค์ก็จะไป vlog คาเฟ่ย่านอารีกันนะคะ ซึ่งสำหรับ plan ของไมค์ในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด สอง ที่ด้วยกันค่ะ ที่แรกนะคะก็จะเป็นที่ Gump นั่นเองเนาะส่วนที่ที่สองนะคะจะเป็นคาเฟ่ที่เป็นแคมป์นะคะ ซึ่งไมค์คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็เคยไปกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าไมค์อ่ะมาเป็นครั้งแรกเนาะอย่างที่รู้กันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนาะใครจะไปที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมรักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อย่างของไมค์เนี่ยไมค์ก็คิดว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือคนมาถ่ายรูปมันก็น่าจะน้อยลงแหละ น่าจะนะคะ ทุกคนส่วนข้อเสียนะคะ ยังไงเราก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยไมค์ก็ไม่อยากที่จะใส่แมสนะคะ อันนี้ก็อยากจะขออนุญาตทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะว่าแบบเออไมค์จะพยายามระวังที่สุดนะแต่ว่าตอนถ่ายรูปจริงๆ ก็คือจะขอไม่ใส่แมสนะคะ เพราะว่าไมค์ต้องมีถ่ายงานถ่ายอะไรด้วยเนาะซึ่งวันนี้นะคะไมค์ก็จะมา vlog แนวชิลๆกันเน้นถ่ายบรรยากาศฟังเพลงกันเพลินๆนะคะ ให้ feel เหมือนแบบเพื่อนๆได้มาเที่ยวคาเฟ่กับไมค์เนาะคือบางคนอาจจะแบบอยู่บ้านจนเบื่อใช่ไหมเพราะว่าไมค์อ่ะก็ยอมรับว่าตัวเองอยู่บ้านแบบนานมากๆนะคะ คือไม่ได้ไปไหนเลยโอเคค่ะ ที่แรกที่ไมค์จะไปนะคะ ก็จะเป็นที่ Gump นั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยไมค์ก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวมาถึงที่ Gump แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้นะคะไมค์ก็ถึงที่ Gump แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้จะเก็บบรรยากาศคร่าวๆมาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแต่ละที่ที่ไมค์ถ่ายนะคะไมค์ก็จะขึ้นรูปที่ไมค์ถ่ายไว้ด้วยเนาะ จะบอกว่าแบบสถานที่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนถือว่าเยอะไหมสำหรับไมค์ไมค์ว่าน่าจะน้อยกว่าช่วงที่ไม่มีโควิดนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลย ที่แรกที่ไมค์จะถ่ายนะคะ ก็คือจะเป็นร้านสีเหลืองตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นร้านที่ยังไม่มีคนถ่ายนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนั้นก่อนนะคะ ตามมาค่ะ ก็จะเป็นมุมตรงนี้เลยนะคะ มุมแรกน่ารักมากๆเลยทุกคน วันนี้ก็ตั้งใจใส่สีขาวมานะคะ เพราะว่าน่าจะ safe ที่สุดในการถ่ายรูปแต่ละมุมเนาะ ไว้เดี๋ยวไมค์ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูค่ะว่าตรงนี้เนี่ยไมค์ได้ถ่ายอะไรไปบ้างนะคะ อากาศร้อนแต่ว่าลมแรงมากนะคะทุกคนมุมต่อมานะคะไมค์ก็จะมาถ่ายตรงนี้กันค่ะก็จะเป็นร้านที่ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะธีมสีชมพูหวานแหววมากๆเลย แต่ว่าน่าจะต้องรอเมฆมาบังแดดก่อนนะคะเพราะว่าแดดมันจ้ามากคือไปยืนแล้วแบบแดดมันลงหน้านะคะทุกคนโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายก่อนนะคะ ไมค์ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็แดดค่อนข้างร้อนมากเลยทุกคนไมค์ก็แบบกลัวแดดเพราะว่าไม่ได้ทาครีมกันแดดมานะคะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะลองไปถ่ายข้างบนกันเนาะจะดูว่ามีตรงไหนที่ถ่ายได้บ้างนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขอเดินไปข้างบนกัน โอเคค่ะทุกคนไมค์ก็กลับจาก Gump แล้วนะคะตอนนี้นะคะไมค์กำลังมาจอดรถอยู่หน้าคาเฟ่แคมป์อารีเนาะก็คือจะบอกว่าแบบอากาศร้อนมากๆนะคะทุกคนแล้วไมค์ไปถ่ายชั้นสองใช่ไหมมันไม่มีที่ร่มเลยนะคะมีแต่แบบแดดร้อนๆแล้วคนก็เยอะมากๆสำหรับชั้นสองไมค์ก็เลยแบบแทบไม่ได้รูปเลยนะคะจะบอกว่าที่อยู่เมื่อกี้คืออยู่สามชั่วโมงทุกคนแต่ได้รูปแบบน้อยมากๆด้วยความที่ว่าแบบไมค์ก็อย่างที่บอกคือไม่ได้ทาครีมกันแดดมาด้วยแล้วก็ความกลัวแดดส่วนตัวนะคะทุกคนก็เลยอ่ะยอมแพ้เรามาที่แคมป์เลยละกันเนาะอย่างน้อยก็ยังมีรูปนิดๆหน่อยๆมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะโอเคค่ะตอนนี้ไมค์ก็จอดรถเสร็จแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปที่แคมป์กันเนาะไปถึงแล้วนะคะเดี๋ยวไมค์จะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกันนะคะตอนนี้นะคะไมค์ก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆละกันเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยรูปที่ไมค์ถ่ายที่นี่ละกันนะคะ มุมน่ารักสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ใครยังไม่เคยมาก็ลองมาได้นะคะ แต่ว่าก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยแล้วนะคะ แบบอาจจะเป็นไมค์คนเดียวที่แบบกระดีกระดาหรือเปล่า <laughs> แสงสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นไงกันบ้างคะทุกคน เห็นแล้วรู้สึกอยากมาที่นี่กันบ้างหรือเปล่า หรือว่ามีใครรู้สึกว่าเออได้มาอินมาคาเฟ่กับไมค์บ้างไหมสำหรับคลิปนี้นะคะไมค์ก็มา vlog ให้ดูเท่านี้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไมค์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ไมค์ด้วยค่ะ จะได้ดูคลิปไมค์ก่อนใครเลย ถ้าใครชอบคลิปแนว vlog คาเฟ่แบบนี้อีกนะคะ เพื่อนๆสามารถ request กันเข้ามาได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ